ันปอันนี้เกมอ่เกมผู้ชายอ่ะให้ดูเลยี้ยงสี่อเอันนี้ครับอันนี้เสือพ์นี่เนะนะมน่เปสกเให้ลูกลาใส่กูได้เลี้ยงเลี้ยงเหมือนกันเม็ใส่เลยาเนี่ยๆเดเบ็ดครับ อันนี้กางเกงเขาเน่ยอเนี่ยเนี่ยใส่ได้ใส่ได้อือฮะเอาไว้ใส่นอตเลยอันนี้เป่นผู้หญงไทยนะนี่เอ้หญิงไทยตะเกียใส่เลยอันนี้กระเพาะผู้หญิงนะอายุน่าจะประมาณสักสิบสี่ปีนะใส่แล้วสวยดูดีฮะเล่นเล่นเอาดู เอาเาจไท้เอาให้เพื่อนดอนี้ออเรีกไทยได้ไหเนี่ยชาวิจาใส่กันบาาเรียเลยนะอ๋ออินเส้อผูหญิงนี่นเส้หูอันนี้หยูนี่ เบล์ไปบรดเดี to então, ๋ยวอีเ oh, ม <inação> <internally. S 3> ่อ <j> ีเม่อีเมอเอาวอลล์วอลเบเท์แล้วครับเบลท์แลีวมิเต่เสียหนีมันนี่นะเอามันีเจะมาใส่ตัวนี่ไหมเอาซิ่งซิ่งเอาเดี๋ยวเราเสือเยวชุดเดชชุดท้ายนะเดี๋ยวใส่ไปไปเทียกันเลย ไอ้ยงามันต้องในไหนันต่องหนาตาเลยอันใคไปแล้วอ่นนรู้อไกอ่าเปิเกี่ยตับเด้อนู้เอาท่าเลยมดลอนผมเลยยังเหือีกเยอะอีกเยอะเอจัมเลยอามาเคลือบ้เราตัว้าก วย้ยจบแฟนกันพี่เบครับโอ้ขายดีดีเสีอโอ้สตารี่ใช้เวลาเตียงประมาณสชั่วโมงนะหายไทยในแดนาทีนะชื่อว,ว่าที่ชาวบ้านพวานี้น้องแม่เรไปลเล่วสักครู้เด็ด๊าเอาต่อไปกิจกรรมอะไรคะเพื่อุาจารับ งาารเอน่ั่อลูกเรากรอดดีว่าเสียเทียก็ได้แก็จะมาท่สุดนะว่าเรายดรือเสียเทียเสียดีก็ได้รางวัลเสียดีก็ได้รอยกานาดนี้เลยหรอมากเลยกิบเทียบกันเเทียบกานเลร้านที่สองนะเจ็ดสีนะครับ พานะอ้ครมสเตัวนีแบนี้วิสป์อนะุดเวิสป์งนู้นก็แจกไอสกรีนแจกน้ำนะคะต้องลาไปเรุ่ลย คุณลองสิลองไปคุณลยมานั่งเคป้าชันเลี้ยงเลยแหละมันมีได้ไหมได้ไหมเคป้าหนุ่มแสนมันตองไม่หยุดต้องอันนี้เราเล่นเหนือยๆนะครับเหล้อตัวสุดท้ายนะเสื้อสีฟ้านะก้ามาก้าให้เส่นในไอ้โป้งคนได้ป่ะในทุกไต้เอวไต้ยอวไปเลยไปเลย ขประกวดนะคะรางวัลน,นะคะร้องเพลงแล้วก็ความกล้าแสดงออกของเด็กๆนะคะเรามีรางวัลให้ทุกคนนะเอ่อตอนนี้มีทั้งหมดที่มารายงาน,นตัววันนี้นะคะก็มีเด็กชายอภิชาติจักแสงนะคะเอ่อร้องเพลงบุญบ้งไฟเดือนหกประจันวะังเด็กหญิงนาทาัทธาณัจจารีนะคะนัทธาจารีราชะปื้นะคะหอยใจบ้งไฟแสงหมดบังไฟขึ้นมาหลายเลยนะะนะเด็กที่ไม่ได้เชื่อนะคะมาแนบเลย นะคะลูกนะคะแล้วก็เด็กหญิงอาริสาไหลมุดดามุดดานะคะจำปาดงยังไม่รู้ชื่อเพลงนะ,ะ<ส>แล้วก็เด็กชายคณิตแสงสีสุกนะ,ะสรสศียังไม่รู้ชื่อเพลงเหมือนกันแล้วก็คณิตสอนแสงตรีสุกนะคะเด็กท้องนานะคะอย<ส>่นัง่งรอไดทุกคนอ่างินลาวัลๆๆแล้วนะทุกคนยวประกาศตอนนี้ก่อนนะคะ รางวัลรางวัลท um. ี่หนึ <y> ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะรางวัลที่สองหนึ่งพันบาทนะคะรางวัลที่สามแปดรอยบาทรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลห้าร้อยบาทนะคะใครสนใจเวอ่าฮะมีเงเพลงไหมเงาเพลงเหรอมาพิมพ์าได้ไหมเลหาเยหาเพลงก่อน ทุกคนนี้มีเวลาทุกคนนะคะทุกคนที่ร่วมกล้าแสดงออกนะทุกคนนะกรรมการกรรมการมีอิสระมีเสือ อยู่คุณอย่นึงวันนี้วันเด็กๆนะนเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวเป็นเด็กๆมาอนันแล้ววันเนี้ยอัเด็กนัก็สัต์ว่าโอเคเดี๋ยวไอซมีเตียงเอาที่เด็กให้ด้วยนะแล้วก็เสื้อเสื้อเราคนเทลนึงห้าห้าห้างัเสื้อขนมซองมาเเรียมไ้เลยอ๋อเสื้ออะไรนเนี่ย

นักร้องคนไหนมีแดนเซอร์นะแดนเซอร์ก็ได้รางวัลด้วยนะทุกคนวันนี้มราแจกเพืนแจกแล้วได้เป็นได้อะใรองแกแดนเซอร์ให้้ด็กแอง้คอก็เด็กๆอดไ่นะเซอร์ด็้เด็กด็เด็กเดกเด็กเด็กเด็กเกเดกเด็กเด็เด็กเด็กเด้กเด็กเด็กเด็มเด็กเด็เด็กเด็กเด็นเ็ก็กเดกเดกเด็กเดเดกนด็เด็กเกเด็กเ แก่พูดไม่เกไเรืนะเนี่ยแวันนี้กก่าะทงฟ้าที่ไม่แดดนะคะเราลาโลกเลยขอบคุณมากไออิบนนะคะพลยนะคะแอดมินมาจัดของดวยของวันมาเกียมาเยอะมากวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณเอซีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนใจขอบคุณทุกค่านใจ